เตือนก่อนซื้อ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หน้าจอ สิบสองจุดเก้า นิ้ว จากการใช้งานจริงของ ตี๋โอ ตี๋โอเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ รีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟัง เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังครับ ในตอนแรกนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจะออกมาทำคลิปเลยดีไหม หรือว่าจะรอทำคลิปรวมกับคลิปรีวิวเต็มๆเลยดีก็ตัดสินใจอยู่สักพักหนึ่งนะครับผม แต่ว่าสุดท้ายก็คิดว่ารีบออกมาทำคลิปออกมาเพื่อบอกเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปพรีวิว iPad Pro ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนหน้านี้ ในคลิปนั้นนะครับ ตี๋โอมีการพูดถึงว่าหน้าจอเนี่ยมันให้สีสันที่สดใสนะครับ แล้วก็สีดำดำสนิทตรงนี้นะครับผม อันนี้เนี่ยเลยรีบมาบอกหลังจากการใช้งานจริงในฝั่งของหน้าจอก่อนดีกว่านะครับ ว่าในฝั่งของหน้าจอเนี่ยที่พูดไปในคลิปนั้นเนี่ยเอาไปใช้งานจริงๆ ตี๋โอไปเจอปัญหาหนึ่งอย่างนะครับ คือในการใช้งานของตัวหน้าจอ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มีขนาด สิบสองจุดเก้า นิ้วนะครับผมย้ำว่าเป็น สิบสองจุดเก้า นิ้วนะครับ เพราะว่า สิบสองจุดเก้า นิ้วอย่างที่บอกไปมันจะได้เป็นจอ panel แบบ Mini แอล อี ดี นะครับผมเป็นประเภทที่ Apple เพิ่งทำมานะครับ แล้วก็ตัว Mini แอล อี ดี นั้นนะในคลิปที่เล่าไปก่อนหน้านี้บอกว่าสีดำดำสนิท ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับผมเป็นเรื่องจริงในแง่ของการใช้งานแบบปกตินะครับผมหลังจากที่ ตี๋โอไปใช้งานแบบปกติแล้วนะครับในค่ำคืน สองสาม คืนที่ผ่านมาเนี่ย ไปใช้งานในแบบสภาวะแวดล้อมแบบมืดสนิทเลยนะครับผมแบบมืดแบบไม่มีแสงไฟสลัวสลัวโผล่เข้ามานะครับปรากฏว่านะครับผมการทำงานของหน้าจอของ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมขนาดหน้าจอ สิบสองจุดเก้า นิ้วนี้นะครับ ที่ Apple ได้แจ้งไว้นะครับว่า Mini แอล อี ดี ของ Apple เนี่ยได้รับการพัฒนากับการใส่อัลกอริทึมและก็การใช้ชิปประมวลผลแบบ เอ็ม วัน เนี่ยจะทำให้หน้าจอเนี่ยมันมีความฟุ้งน้อยลงนะครับผมหรือฟุ้งน้อยมากนะครับแต่การใช้งานจริงในที่มืดนะครับผมที่ตี๋โอเห็นนะครับผลลัพธ์ของมันเนี่ยมันก็ยังมีอาการฟุ้งอยู่นะครับจอมีอาการฟุ้งนะครับเวลาเราเปิดแสงสว่างในพื้นหลังที่มันเป็นสีดำนะครับผมเราจะเห็นเป็นเขาเรียกว่าแสงฟุ้งรอบๆของพื้นที่ที่มันมีแสงนะครับผมจะเห็นได้ชัดนะครับผมสำหรับเวลาที่ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หน้าจอ สิบสองจุดเก้า ตัวนี้นะครับผมมีฉากหลังนะครับเป็นฉากสีดำนะครับผมและก็อยู่ในที่มืด ยกตัวอย่างสถานการณ์อย่างเช่นนะครับเราดูหนังไม่ว่าจะเป็น iTunes นะครับหรือว่าใน Netflix นะครับผมตัวแถบด้านบนกับด้านล่างมันจะเป็นสีดำถูกต้องไหมครับผมส่วนในตัวของหนังนะครับภาพยนตร์ที่เราดูเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงกลางนะครับถ้ามันมีแสงขึ้นมาตรงกลางเนี่ยตัวขอบขอบนะครับผมมันจะฟุ้งนะครับขอบบนกับขอบล่างเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันมีแถบฟุ้งๆออกมาเป็นแถบขาวๆฟุ้งออกมานะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะทำให้มันเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับ สำหรับในส่วนของตี๋โอเนี่ยสำหรับการทำงานอย่างเช่นวาดภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นการจดโน้ตหรือว่าเป็นใช้งานด้าน Procreate นะครับถ้าหากด้านหลังเนี่ยเป็นสีดำนะครับผมยกตัวอย่างเลยอย่างเช่นวาดภาพหรือว่าการจดโน้ตในตัวของแอป iPad เองเนี่ยถ้าเราปรับเป็น Dark Mode เนี่ยตัวจอเนี่ยมันจะเป็นสีดำนะครับผมซึ่งถ้าเราจดโน้ตหรือว่าวาดภาพในฉากสีดำแบบนี้และตัวรอบๆข้างห้องของเราเนี่ยมันเป็น เวลากลางคืนแล้วก็ไฟมืดสนิทอย่างนี้นะครับผมมันจะเห็นเส้นๆนะครับไอ้เส้นที่เราวาดนะครับมันจะเห็นตัวฟุ้งๆตามรอยเส้นที่เราวาดนะครับตามขอบขอบเส้นมันจะเห็นเป็นแสงแสงตามเส้นทางที่เราวาดเลยนะฮะถ้าเราใช้ปากกาที่มันเป็นสีขาวนะครับผมซึ่งตามภาพเลยนะครับก็จะเห็นเลยว่าโซนดำๆเนี่ยมันก็จะดำสนิทแต่ถ้ามันมีจุดที่มันมีแสงออกมานะครับรอบๆของแสงตัวนั้นเนี่ยมันจะมีแสงที่มันออกมาฟุ้งๆอยู่ประมาณหนึ่งนะครับผมมันอาจจะทำให้หลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกรบกวนนะครับผมหรือใครที่มีปัญหาในแง่ของความไวแสงอ่ะจะอาจจะรู้สึกไม่ปกตินะครับผมไปจนถึงอาจจะรำคาญตานะครับผมตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนมีความไวต่อแสงเยอะไหมนะครับแต่เป็นที่มาของที่ตี๋โอรีบอยากเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังว่า มันมีในเรื่องของแบบนี้อยู่นะครับผมถึงแม้ว่า Apple จะพูดแล้วว่าเฮ้ยมันมีความฟุ้งเนี่ยไม่เยอะนะครับผมซึ่งนำเอกสารของที่ Apple พูดก็บอกว่าลักษณะที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนผ่านของโซนหรี่แสงเฉพาะที่เนี่ยเช่นความเบลอเล็กน้อยหรือการเปลี่ยนสีในขณะที่เลื่อนไปมาบนพื้นหลังสีดำเนี่ยถือเป็นเรื่องปกตินะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับผมบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องปกติได้หรือบางคนที่มีความไวแสงมากเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่ารบกวนจิตใจนะครับตรงนี้เลยอยากให้ข้อมูลของเพื่อนๆนะครับอยากมาแจ้งเตือนเพื่อนๆที่ทำงานในที่ค่อนข้างมืดนะครับผมหรือว่าชอบดูหนังในที่มืดเนี่ยหรือดู Netflix ในที่แบบปิดไฟอะไรอย่างนี้นะครับผมก็อาจจะเป็นตัวพิจารณาเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับก่อนตัดสินใจในการซื้อนะฮะแต่ก็ต้องบอกว่าในส่วนของการใช้งานที่ อยู่ในที่มืดแล้วถ้าเราไม่ได้เปิดแสงสุดนะครับผมตรงนี้เนี่ยปัญหาตรงนี้มันก็อาจจะช่วยได้ในการลดให้มันแสงฟุ้งมันลดลงนะครับผมรวมไปถึงนะครับผมในการทำงานแบบแสงปกตินะครับผมย้ำนะครับในการทำงานแบบแสงปกติเนี่ยตัวหน้าจอของ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขนาดหน้าจอ สิบสองจุดเก้า นิ้วนะครับตรงนี้เนี่ยให้แสงให้สีสันได้คมชัดกว่าเดิมมากและสีสันเนี่ยสวยงามมากๆนะครับผมสีดำต่างๆเนี่ยก็ดูมีมิตินะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าทุกคนใช้งานในแสงปกตินะครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะครับผมแค่ออกมาย้ำในแง่ของเรื่องถ้าใครที่ใช้งานในที่มืดเป็นประจำเนี่ยอาจจะพิจารณาเพิ่มเติมนะครับรีบมาแจ้งเตือนประมาณนี้นะครับผมเผื่อใครตัดสินใจซื้ออะไรยังไงจะได้นำข้อมูลตรงนี้เนี่ยไปประกอบการตัดสินใจนะครับผมส่วนคลิปรีวิวเต็มๆตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวตี๋โอจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกรอบนึงนะครับผมในแง่ของการใช้งานเรื่องจอติดฟิล์มโฟกัสแล้วที่เป็นกระจกที่เป็นฟิล์มต่างๆแล้วจะมาทำให้แสงออกมาเหมือนเดิมไหมใสเหมือนเดิมหรือเปล่ารวมไปถึงเรื่องของเกมนะครับผม เรื่องของการ render ไฟล์วิดีโอต่างๆเอามาตัดต่อจะ work ไหมนะครับผมอันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเต็มๆกันอีกรอบนึงนะครับผมส่วนในคลิปนี้เนี่ยรีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังใครคิดว่ากำลังตัดสินใจซื้ออยู่หรือมีเพื่อนๆตัดสินใจซื้อ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมซึ่งเป็นขนาดหน้าจอแบบ สิบสองจุดเก้า นิ้วนะครับผม อันนี้เนี่ยฝากแชร์ไปบอกเพื่อนๆคนนั้นด้วยกันละกันนะครับผมในส่วนของหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้วไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่ามันใช้ panel เดิมนะครับเขาเรียกว่าเป็น panel แบบ Liquid Retina แต่ว่าที่มันมีประเด็นเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวหน้าจอแบบ Liquid Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ ตัวนี้นะครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากครับที่รับฟังถึงเวลานี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปรีวิวถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ